สวัสดีครับ <coughs> ผม เจ้าของช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องรับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็จำหน่ายขายเหรียญออกประมาณนั้นนะฮะรับซื้อเข้ามาแล้วขายออกไปประมาณนั้นก็เป็นช่องที่ เป็นพ่อค้าคนกลางนะฮะประมาณนั้นอ่ะคลิปนี้ปอปาจะมาเปิดกล่องฮะที่ลูกค้าผู้ติดตามช่องของปอปา ติดตามแล้วก็รู้ว่าปอปารับซื้อเหรียญอะไรขายเหรียญอะไรก็ ส่งเหรียญมาให้กับช่องของปอปาก็ประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวนี้เราเปิด2กล่องฮะกล่องหนึ่งก็รู้สึกว่ามาจากจังหวัดนครสวรรค์นะฮะนครสวรรค์อำเภอเมืองแล้วก็อีกกล่องหนึ่งมันรู้เลยฮะจังหวัดร้อยเอ็ดเลยอ่ะมาคนละฝั่งเลยเนาะโอเคนะฮะภาคกลางกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเห็นไหมท่านผู้ชมหลายจังหวัดที่สามารถ หาช่องปอปาพบเจอ <laughs> ก็ สามารถส่งเหรียญมาขายได้นะฮะดูว่าปอปารับซื้อเหรียญอะไรบ้างเดี๋ยวเปิดกล่องนี้ก่อนเนาะนครสวรรค์ใช่ไหม อ่ะปอปาพูดไป ทักทายกันไปแล้วก็เปิดกล่องกันไปอ่ะเดี๋ยวกล่องนี้ขยับนิดนึงนะฮะอ่ะเดี๋ยวเปิดกล่องนครสวรรค์ก่อนขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญนะฮะที่ ไว้วางใจเนี่ย ปอปาจะใช้คำว่าไว้วางใจเสมอนะเพราะว่าสินค้าต้องมาถึงช่องแล้วปอปาก็ ดีใจฮะที่ลูกค้าส่งเหรียญมาโอเคกล่องว่างแล้วเนาะไม่มีอะไรอ่ะเดี๋ยวเราเปิดดูกันเลยฮะเบาๆอย่างนี้น่าจะเป็นเหรียญเด็ดแน่นอนเลยภาวนาให้ติดอันดับหนึ่งนะฮะ <laughs> เพราะมาช่วงหลังปอปาจะเฟ้นหาเหรียญที่ ค่อนข้างจะ จริงๆด้วยฮะท่านผู้ชมโอ้โห เห็นไหมฮะ ท่านผู้ชมฮะ ทักทายกับเจ้าของกล่องไปแล้วก็นี่ฮะท่านผู้ชม เป็นเหรียญที่ นักสะสมหลายคนตามหาฮะเพราะว่าเป็นเหรียญหายากติดอันดับที่1เลยฮะสำหรับเหรียญ20 บาทนิกเกิลที่ระลึกที่มีทั้งหมด72 วาระ1ใน72ก็คือวาระนี้ท่านผู้ชมหอสมุดแห่งชาติฮะนะรายละเอียดเขามีเยอะว่างๆเดี๋ยวปาจะนำข้อมูลไปนำเสนอ ให้กับแฟนๆรายการได้ทราบกันเนาะก็นี่ฮะหายากติดอันดับที่1เลยแล้วก็ยอดจำนวนน้อยที่สุดฮะท่านผู้ชมนะ ปอปาได้มา2เหรียญเห็นไหมท่านผู้ชมฮะ มีแฟนรายการเนี่ยมีผู้ติดตามเนี่ยไว้ใจช่องของปอปาก็สามารถส่งมาปอปาประกาศรับซื้อไปประมาณ2วันแรกฮะก็มีลูกค้าส่งมาท่านหนึ่ง แล้วก็มีติดตามมาอีก ก็อย่าลืมนะใครที่ดูอยู่แล้วก็มีเหรียญประมาณนี้หรือไม่ก็เหรียญ20 บาทที่ระลึกนะท่านผู้ชมนะปอปาทำไว้ถึง9อันดับ ให้มีราคาสูงกว่า อันดับย่อยๆ ก็ลองไปติดตามดูนะฮะอย่างน้อยๆก็ดีกว่าที่ปอปาจะรับซื้อของท่าน72วาระในราคา25 บาททั้งหมดนะฮะก็ทางนั้นก็ควรศึกษาในช่องของปอปานะฮะปอปาก็รับซื้อจัดอันดับแล้วก็ตั้งแต่ 300,000 เหรียญลงมาถึง 100,000 อะไรประมาณเนี้ย ก็ลองดูนะฮะเดี๋ยวโอเคเนาะก็มีหอสมุดแห่งชาติอันดับที่1ผลิตน้อยหายาก2เหรียญใช่ไหมเจ้านี้แล้วก็มี10 บาทคุดธนาคารอีก1เหรียญโอเคนะฮะ เราจะไปกันเร็วนิดนึงเนาะวันนี้ปอปามาเปิดกล่องรับเหรียญจาก FC หรือว่าผู้ติดตามช่องของปอปา วันนี้ได้อันดับ1เข้ามาถึง2เหรียญเลยทีเดียวท่านผู้ชมโอเคเนาะ ต่อมาฮะเดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดกล่องที่2นะขอบคุณสำหรับ FC จังหวัดนครสวรรค์นะฮะโอเคเนาะถ้ามีเหรียญอะไรยังไงก็ติดต่อเข้ามานะฮะ ปอปายังคงรับซื้อต่อไปเนาะยังรับซื้ออยู่เนาะไปเรื่อยๆฮะมีก็เก็บไว้สะสมไว้ปอปาจะเปิดกล่องไปเลยเนาะ ปอปาไม่มั่นใจว่าตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ นี่อยู่ตรงนี้ฮะเปิดผิดทางท่านผู้ชมเปิดผิดทางฮะ ใครที่ อยากขายเหรียญฮะก็สามารถ ติดตามเข้าไปชมในคลิปช่องของปอปาได้นะฮะว่าปอปารับซื้อเหรียญประมาณไหนเหรียญอะไรบ้างเราประกาศไปแล้วก็ไปสังเกตดูเข้าไปดูในช่อง YouTube ช่วยนะฮะเพื่อจะ มันจะรวดเร็วแล้วก็ จะเร็วสำหรับตัวท่านเองมีประโยชน์สำหรับตัวท่านเองสำหรับคนที่อยากหาเหรียญขายหรือมีสะสมไว้เยอะๆสะสมแล้วหลายปีเนี่ยนะเป็นโอกาสดีนะเพราะช่องปอปานั้นรับซื้อเหรียญเนี่ย ไม่ใช่เหรียญราคาหลัก ค่อนข้างจะหายากจนเกินไปอันนี้ก็เป็นชื่อ อะไรประมาณนั้นหมายเลขบัญชีธนาคาร ปอปาขอเปิดกล่องก่อนนะฮะ เมื่อวานนี้รู้สึกว่าปอปาจะหยุดไปวันหนึ่งใช่ไหมปอปาไม่ได้ ติดธุระก็เลยไม่ได้มาทำ EP ขาย EP เปิดกล่องกันอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าปอปาก็งงแล้วฮะหลายคลิปหลายวัน <laughs> อาจจะงงโอเคนะฮะนี่คือเหรียญอีกมาจาก จังหวัด อะไรเอ่ยร้อยเอ็ดใช่ไหมอ่ะนี่เหรียญจากร้อยเอ็ดฮะดูที่ว่า เหรียญร้อยเอ็ดนี่จะสวยเหมือนคนร้อยเอ็ดหล่อเหมือนคนร้อยเอ็ดไหมเรามาดูกันก็เป็นอันนี้เอาดูตัวนี้ก่อนเนาะมีเหรียญสำคัญอะไรเกินกว่าให้บอกได้นะให้น้องแอดมินบอกรายการได้นะฮะ
เป็น
เดี๋ยวก็เอาอันนี้ก่อนก็ได้เนาะเป็น5
วาระออมสินที่สำคัญ
บาทครุฑ5 บาทครุฑผ่า1เหรียญนะ
ค่ะ
แล้วก็ครุฑเฉียง2เหรียญเป็นปีพศอะไรเอ่ยพศ 2520ใช่ไหม
20 20กับ 22ค่ะ
อ่ะใครมีส่งมาได้นะฮะใครมีส่งมาได้นะรวบรวมอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะรวบรวมอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวไปให้ดูรวบรวมกันอย่างเงี้ยนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นครุฑซะทีเดียวถ้าเกิดว่าท่านมี5เหรียญท่านก็ส่งไม่ได้แนะนำว่าเนี่ยดูอย่างเงี้ยเนาะดูรายการเดี๋ยวปาตามให้ดูไปเรื่อยๆเปิดให้ดูเป็นอย่างนี้ก็ส่งรวบรวมส่งมาเลยฮะนะ รวบรวมส่งมาถ้าเรารอชนิดใดชนิดหนึ่งมันจะเป็นการล่าช้าสำหรับตัวท่านเองอะไรประมาณนั้นก็รวบรวมส่งมา อันนี้เหรียญอะไรเอ่ยครับเดี๋ยวปาดูนิดนึง อันนี้ไม่มีอะไรผิดปกติไม่เป็นไรเดี๋ยววางไว้ก่อน แล้วก็เป็นเหรียญ2 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมเนี่ยนะประมาณเนี้ยนะ อ่ะเนี่ย เดี๋ยวปาเทให้ดูเลยเนาะนั่นคืออะไรครับ อ่ะเทได้เทเลยอ่ะ
อันนี้เป็นวาระ
อันนี้เจ้าของเหรียญเขาปิดเป๊กมาเลยนะเดี๋ยวปาขอปาดก่อน <laughs> ปากลัวจะโดนมือเป๊กมันคมนะท่านผู้ชมเนาะอ่ะ วันเปิดกล่องนี้ก็ไม่มีอะไรซีเรียสมากนะปาจะพูดไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็สายตาท่านผู้ชมก็สอดส่องดูฮะ อันนี้เป็นเหรียญ อะไรเอ่ยครับ
กล้องไม่จับ
อ๋อไม่ นี่เป็นเหรียญ2 บาทที่ระลึกนะฮะที่มีทั้งหมดก็ราวๆ40 กว่าวาระท่านผู้ชมนะบางทีก็เป็นวาระที่ค่อนข้างจะผลิตมากแต่ปาปาก็ยังโอเครับติดมาอยู่เนาะอะไรประมาณนั้นฮะ
ทั้งหมด
อ่ะกี่เหรียญฮะ
13 เหรียญ
อ้าว4 5 6 7 8 9 10 11โอเคฮะ13 เหรียญถูกต้องฮะ อ่ะแล้วต่อมามาดูเหรียญ1 บาทตาแผ่นดินกันก่อนเนาะแอป การวิดีอันนั้นน่าจะเหลืออยู่โอเค
1 บาทแผ่นดิน
อันน่าจะรวมมานะแผ่นดินจะลูกจะมีอยู่3 เหรียญ
3 ค่ะแล้วก็รังวัด
แล้วก็มีอะไรเนี่ยหลังวัด
3
อ้าว
หงส์5
เดี๋ยวดูก่อนนะไม่น่าจะใช่นะอันนี้3ใช่ไหม
อ่าฮะ
อันนี้1 2อันนี้จะเป็นหลังวัดแค่2นะ
ค่ะ
เนี่ยอ่ะเดี๋ยวป้าปาดึงกล้องดีกว่า ป้าปาไม่ได้ดูกล้องอ่ะ หลังวัดนี่มี2นะฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ไม่
นะแล้วก็จะเป็น1 บาท ปี2520อีก4นะ
อ๋อ
อ่ะ4เหรียญ คราวนี้อ่ะ เดี๋ยวแอดมินก็จดแล้วกันนะอาจจะไม่ตรงรายการไม่ตรงกันอ่ะอันนี้เป็น10
อันนี้ค่ะ
บาทที่ระลึกใช่ไหม
ค่ะธรรมดา8 เหรียญ
อ่ะ8เหรียญนะ2 4 2 4 6แล้วมีสำคัญด้วยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวบอกให้จบสิครับ อ่ะมีสำคัญ
สำคัญมีออมสิน1 เหรียญค่ะเขาปนมาเหรอคะ
2 4 6 8ใช
มีออมสิน1 เหรียญธรรม่ดา8ค่ะ
นะ อ่ะ ท่านผู้ชมมาดูเอานะฮะนี่คือเหรียญที่เรารับซื้อนะฮะใครมีแบบนี้นะส่งมาได้นะฮะ วันละย่อยๆก็เหรียญละ14 บาทฮะก่อนหน้านั้น13 บาทฮะปาให้เป็น14 บาทแล้วนะ14 บาทแล้วนะฮะ ติดต่อน้องแอดมินได้นะประมาณนั้นฮะแล้วก็เป็นออมสินนะเนี่ย อันนี้ถ้าจะหลงเข้ามาหรือว่าตกลงรายการกันไหมเนี่ย
ตกลง30 บาท
โอเคอ่ะถ้าอย่างนี้ก็แพงขึ้นนะฮะบางทีปาไม่ได้บอกหมดทุกวาระเนี่ยก็ให้ไปติดตามช่อง YouTube นะฮะ จะได้รู้ว่าเหรียญไหน30เหรียญไหน50เหรียญไหน100 กว่าบาทนะสำหรับเหรียญ10 บาท2 4ที่ลึกเนาะอ่ะโอเคฮะ ทีนี้เรามาดูอันนี้อะไรเอ่ยครับตรงนี้
มีปี34 1 เหรียญค่ะ10 บาทปี34
3 4 1เหรียญนะอันนี้3 4 1เหรียญแล้วก็ปีอะไรครับปี
10 บาทเนื้อเกิน3 เหรียญค่ะ
เนื้อเกินดูก่อนนะว่าอยู่ตรงไหนฮะอันนี้เนื้อเกินอยู่ที่ หัวอาจจะเป็นขนาดเล็กนิดนึงนะ อันนี้เป็น อันนี้ก็ไม่โตเท่าไหร่นะ ถ้าอย่างเงี้ยโอเคนะเนาะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวปาปาก็จับไว้ก่อนเนาะ โอเคนะ3เหรียญเนาะปาปาให้3เหรียญเลยฮะ เดี๋ยวเรื่องขนาดค่อยไป
แล้วก็ 2 บาท2 บาททอง3 เหรียญ
2 บาททอง3เหรียญ
เอาเทถุงมา2 บาทเงิน
อ้าว เดี๋ยวนะดูอันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะตกลงกันยังไงครับเหรียญที่ระลึกตรงนี้ก่อนดูก่อนว่ามา
อันนั้นคือระลึก 1 บาทระลึก เขียนไว้3 เหรียญค่ะ
3เหรียญนะ 1 2 3ที่เป็นธรรมดานะ
ค่ะ ค่ะ3 เหรียญ
โอเค3 เหรียญ
แล้วก็1 บาท3 รอบ1 เหรียญค่ะเหรียญ
1บาท 3รอบ1เหรียญนี่ฮะ
ค่ะ
อ่ะ
1 บาทปี2500 1 เหรียญ
โอเค1บาทปีพศ2500อีก1เหรียญโอเคฮะถูกต้อง
50 สตางค์ปี31ค่ะ 3เหรียญ
เดี๋ยวนะฮะเนี่ยที่ลูกค้าใส่มาผิดเองนะฮะอันนี้จะเป็นหลังวัดเพิ่มอีก1เหรียญ
ในกองนั้นเป็นอะไรคะ เดี๋ยวเพิ่มไปก็แสดงว่าถูกแล้วค่ะ
แล้วก็1บาทปี20อีก1เหรียญนะเพิ่มมาอ่ะเดี๋ยวป้าปาเปิดตรงนี้รอพอดี
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญ2 บาทสีขาวปีพ.ศ. 2550 ที่เรารับซื้อนะฮะ อ่ะ สำหรับเจ้านี้ทำตามปอปาบอกเป๊ะปอปาขอบคุณมากเลยว่ามีเหรียญไม่ต้องรอนะฮะ ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องอายฮะมีอย่างละ3เหรียญ4เหรียญเนี่ยถ้าเราอยากยึดเป็น ยังไงดีฮะรายได้เสริมเนี่ย นะก็สามารถส่งมาอย่างนี้เห็นไหมฮะนะตกลงกับน้องแอดมินแล้วส่งงานมาเนี้ยอย่างน้อยๆถ้าเกิดท่านไปหาพบเจอเนี่ยท่านผู้ชมฮะถึงแม้ว่าจะนานๆถ้าเป็นอาชีพเสริมเนี่ยเราก็ยังได้เงินเข้าไปในครอบครัวนะฮะทุกคนก็หาเงินเข้าครอบครัวทั้งนั้นแหละ
ค่ะ 2 บาทเงิน
อ่ะ 2 บาทเงิน5 เหรียญนะ
5 เหรียญค่ะถูกแล้วค่ะแล้วก็50
โอเค
สตางค์ปี34 1เหรียญค่ะ
เดี๋ยวขอปาขอยิงตรงนี้เลยนะฮะเพราะคันเบียดขนาดเล็กนะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง34หรอ
ค่ะ
ที่กล้องเขาไม่ค่อยโฟกัส
มี 34 1เหรียญ31 3เหรียญ
โอเคน่าจะใช่เดี๋ยวดูใช่34ไหมดูก่อนนะ อันนี้31เดี๋ยวขอดูแค่34นะฮะ โอเคนั่นเป็น34ไหม31เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ
31 3เหรียญ
โอเคถูกต้องฮะ
34 1เหรียญ25 สตางค์ปี30 1เหรียญ
ถูกต้องฮะ ครบทุกรายการนะท่านผู้ชมนะทั้ง2กล่องที่มากันจากคนละจังหวัดนะก็ได้รายการเหรียญครบตามที่น่าจะตกลงกับน้องแอดมิน
ค่ะเรียบร้อย
เรียบร้อยเนาะก็ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญนะฮะปอปาแนะนำนิดนึงนะฮะอีกรอบเนาะเนี่ย หลายคนยังสงสัยยังไม่มั่นใจตัวเองเพราะมีเหรียญอยู่ชนิดเดียวอย่างเดียวเนี่ย3เหรียญ4เหรียญยกตัวอย่างเหรียญ2บาทนะบางคนมีเหรียญ2บาทแค่นี้ไม่กล้าส่ง ก็คือไม่กล้าส่ง ปอปาก็แนะนำให้หาอย่างนี้มาถ้าบังเอิญที่มีนะอย่างเงี้ยเพิ่มมาหรือว่าเนี่ยรายการเหมือนเจ้าเนี่ยก็ส่งมานะ เหรียญว่าจะเป็นเหรียญ1บาทเรือหงส์1บาท3รอ1บาท
แผ่นดิน
1บาทตราแผ่นดินปี05เป็นเหรียญเนี่ยเหรียญรุ่นเก่าๆที่เรายกเลิกจากการใช้จ่ายไปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยส่งมาอย่างละ3เหรียญ4เหรียญ10เหรียญถ้าบังเอิญนะเราไม่ใช่นักสะสมตัวยงๆแบบมีเป็นคนละเป็น200 300เป็นพันเหรียญนะเมื่อเราต้องการอาชีพเสริมเนี่ยนะก็สามารถหาอย่างนี้ส่งมาได้แสดงว่าผู้ติดตามที่มาจาก FC อะไรเอ่ย101เนี่ย ดีมากฮะเก่งมากฮะไม่ต้องรอฮะนะดูตรงนี้เป็นเยี่ยงอย่างนะแล้วก็สามารถหาเหรียญส่งขายกับช่องปอปาได้นะฮะมีมากมายฮะเหรียญ10 บาทเนี่ยต้องหลายอันดับท่านผู้ชมปี41 42เอ่ยเลยเยอะแยะมากมายฮะเหรียญปั๊มผิดพลาดเอ่ยก็ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญทั้ง2จังหวัดที่ส่งเหรียญให้กับช่องของปอปานะฮะโอเคนะฮะเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ เดี๋ยวคลิปนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ